กราบสวัสดีวันนี้เราทำอะไรครับคุณแบงค์
กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ iPhone 12 ต้นปี 2023 นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนขอเข้ามาเยอะเหลือเกิน
ครับ แม่งนั่งนึกปีอยู่ตะกี้
ให้คนดูลุ้นกับผมไง ก็เป็นอีกรุ่นนะครับที่
เดี๋ยวลิ้นเปียกแล้ว
ลิ้นเปรี้ยวบ่อยมากเลย
สาเหตุที่เราเอา iPhone 12 มาเนี่ยนะครับมีอยู่ 3 สาเหตุหลักๆ 1 ก็คือตอนนี้คุณยังสามารถหาซื้อได้อยู่ในเครื่องมือหนึ่งเพราะหน้าเว็บ
ครับ
Apple ยังมีขาย
วางจำหน่ายอยู่
ใช่นะครับเป็นตัวแทนของ
ครับ
iPhone 11 ที่หมดเจเนอเรชันไป 2 เลยนะครับ iPhone 12 ตอนนี้ราคาค่อนข้างถูก ไม่ได้ถูกสุดนะ แต่เรียกว่าค่อนข้างถูกนะครับ เริ่มต้นถ้าอยู่ในตลาดมือ 2 อยู่ที่ประมาณ 15,000 15,000เนี่ยคุณได้ iPhone 5G คุณได้ iPhone ที่เป็นดีไซน์ใหม่คุณได้ iPhone ที่หน้าจอเป็น
ครับ
OLED เรียบร้อยแล้ว และอย่างสุดท้ายเลยนะครับ ผมเป็นคนที่มี iPhone 13 iPhone 14 อยู่ อยากจะบอกว่าการใช้งานหลาย ๆ อย่างแทบจะไม่ต่างจากรุ่นพี่ 13 หรือ 14 เลย เลนส์กล้องก็เหมือนกันจำนวนเลนส์ก็เท่ากันวิดีโอ
ครับ
4K สูงสุดก็เหมือนกัน
ครับผม
นะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อ iPhone สักรุ่นหนึ่งในปี 2022 ด้วยงบประมาณสัก 20,000 กลางๆ ในมือ 1 หรือว่าจะเป็น 15,000 ในมือ 2 คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนในการซื้อและจำเป็นจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษบ้าง
ครับ
พูดบ้างไหมเนี่ย
บ้าง
<laughs> กูคิดถูกจริงๆที่เอามึงมา โอเค สเปคแบบคร่าวๆครับแบ็ค
มา
<laughs> มาดิ
หน้าจอนะครับ ขนาด 6.1 นิ้วแผ่นหน้าจอเป็น
ครับผม
Retina OLED ครับ Refresh Rate 60 Hz CPU เป็น Apple A14 Bionic
แรมเท่าไหร่
RAM 3 RAM 4 อันนี้ไม่ได้เตรียมมา
แรม 4 Storage เริ่มต้นอยู่ที่
64
128 และ
256
อย่างน้อยก็ดีนะที่มีความจุ
ครับ
128 ให้เราได้เลือกนะกล้องหน้าเนี่ยครับให้มา 12 ล้านกล้องหลัง
ครับ
12 ล้านหลัก 12 ล้าน Ultra Wide เหมือนกันเลยกับ
ใช่
iPhone 13 เหมือนกันเลยกับ iPhone 14
เหมือนกันเลยกับปุ๋ยตากระต่าย
ทีนี้การใช้งานแบ่งเป็น 3 หมวดหมู่เหมือนเดิมนะครับโซเชียลมีเดียกล้องเกม
ครับ เกม ครับผม
นะครับเอาเริ่มจากโซเชียลมีเดียก่อน ส่วนใหญ่คนที่ซื้อ iPhone ไปเขาต้องไปเล่นโซเชียลมีเดียอยู่แล้ว ถ้าเราเทียบกับ iPhone ด้วยกันเราไม่ขอเทียบกับ Android นะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับ Android เนี่ยแพ้ทุกประตูนะครับแต่ถ้าเทียบกับ
ครับ
iPhone ด้วยกัน สิ่งที่มันจะเหนือกว่า iPhone 11 ที่ราคาไม่ห่างกันเยอะ คือ 1 ละ panel หน้าจอที่เป็นแบบใหม่ ความละเอียดหน้าจอที่สูงขึ้น น้ำหนักที่เบาลงวัสดุที่ดีขึ้น รวมถึง iPhone 14 ตัวปัจจุบันหน้าจอ refresh rate เหมือนกันเลยกับ iPhone 12 คุณใช้ iPhone 12 เล่นโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook IG ไม่ต่างกับ iPhone 14 ที่ราคาแพงกว่าตัวนี้ประมาณเท่าหนึ่งไอตัวนี้คุ้มหรือตัวนู้นไม่คุ้มก็ไม่รู้
ตัวนี้คุ้มครับ ตอนนี้คุ้มแล้ว
<laughs> นะครับ
เพราะว่าเจนหลังๆที่ออกมามันก็เหมือนกับรุ่นนี้ใช่
ใช่ iPhone 13 ก็เหมือนกัน 14 ก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
15
15 ยังไม่รู้ครับ
<laughs> นั่นแหละนะครับถ้าเป็นเรื่องโซเชียลมีเดียเราเทียบกับ
ครับ
iPhone ตัวปัจจุบันอย่าง iPhone 14 เนี่ยนะครับมันใกล้เคียงกันมากนะครับแทบจะไม่ต่างเลยอย่างนี้ดีกว่า เรื่องของความลื่นไหลเวลาเข้าแอปออกแอปก็ตามสไตล์ iPhone อยู่แล้ว ผมกับแบงค์เคยทำคลิป Nothing Phone
อืม
ซึ่งเป็นตัวแรงสเปคดีกว่าเยอะแต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยก็ไม่เท่า iPhone เวลาสลับแอป เวลาเข้าแอป Facebook ไป TikTok กลับมา IG นั่นนี่เลยครับ iPhone จะมีความ smooth ของมันอยู่เนาะ
ครับผม
แล้วก็ด้วยความที่ว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้ครับเป็นสมาร์ทโฟน generation ใหม่แล้วเป็น 5G ตัวแรกของ iPhone วันดีคืนดี คุณอยากจะไลฟ์หรือส่งผ่านข้อมูลหรือทำงานอะไรบางอย่างดูเน็ตสตรีมมิ่งอะไรเงี้ยที่เป็นระดับ 4K หรือ 8K ซึ่งมันคงทำไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าอยากทำขึ้นมาครับตัวนี้มี 5G ให้ใช้ มีโอกาสไหมที่มึงจะได้ใช้ 5G เพื่อน
มีสิ
ตอนไหนวะ
ตอนที่แบบสมมุติเราเอาไปถ่ายวิดีโอใช่ไหมแล้วก็อัพเข้า Drive ส่งให้ทีมตัดต่อไง
เออ
มีโอกาสครับ
หรือว่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยครับไปไลฟ์อย่างพี่ฟานนะครับพี่ฟานแอนตี้ฮีโร่อย่างเงี้ยแกก็ไปไลฟ์เรื่องฟุตบอลยอดวิวคลิปหนึ่งก็
อ่า ครับ
2-3 แสน คุณใช้ iPhone ไลฟ์เนี่ยผมบอกเลยว่าจบงานได้ง่ายมาก
ใช่ครับ
นะครับคุณภาพดี bitrate ดี แล้วก็แอปพลิเคชันอย่าง Facebook อย่าง TikTok อย่าง YouTube อย่างเงี้ยเขารักกับ iPhone มาก ๆ เวลาไลฟ์ frame rate ดีคมชัดลื่นปื๊ดสกู๊ดการ์ด
ใช่ครับ แล้วก็เสียงเวลาไลฟ์มันเก็บเสียงดีด้วย
ใช่ รวมถึงอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะเป็นพวกไมค์ไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรทั้งหลายแหล่ที่เป็นอุปกรณ์เสริมเกี่ยวกับการไลฟ์อะมันจะทำมาสำหรับ Android และ iPhone นี่คือสิ่งที่
iPhone
iPhone 12 ผมว่าในตอนนี้นะ ยังคุ้มค่าอยู่ในการใช้งานโซเชียลมีเดียหรือว่าการใช้งานทั่วๆไป อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเสริมให้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเอาไปไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง IG TikTok หรือ YouTube 1 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ 35%ถ้า Play Safe หน่อยนะ Play Safe หน่อยก็อาจจะไลฟ์ได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมง ซึ่งจริงแล้วมันน้อยคนที่มันจะไลฟ์เกินนี้ แต่เผื่อไว้ก่อนเผื่อบางท่านเป็นแม่ค้าไม่ขายอยากจะไปไลฟ์ขายของ
อืม
ถ้าเกิน 2 ชั่วโมงเนี่ยแนะนำให้เสียบชาร์จนะครับ อันนี้คือแจ้งไว้ก่อนเลย อีกหัวข้อหนึ่งที่อยากจะพูดคุยคือเรื่องของการดูหนังฟังเพลง ถ้าเราเทียบกับ iPhone XR ถ้าเราเทียบกับ iPhone 11 iPhone 12 จะได้หน้าจอที่เป็น
OLED
นะครับดังนั้นมันก็จะดูหนังได้ฟินกว่า
รายละเอียดภาพสีภาพความละเอียดกว่า
ใช่ รวมถึงขนาดหน้าจอที่มันเท่ากันแล้วน้ำหนักมันเบากว่าด้วย
ใช่ครับ
นะครับฟังเพลงอะไรมันก็ดีกว่ามากๆวันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าจะซื้อมาดูหนังดูซีรีส์ iPhone 12 มันคุ้มที่มันคุ้มยิ่งกว่านั้นคือต่อให้คุณเพิ่มเงินไปซื้อ 13 หรือ 14 คุณก็ดูหนังได้แบบเดียวกัน
ความละเอียดเดียวกัน
ฟังเพลงเหมือนกันเลย
สีสันหน้าจอเดียวกันเสียงที่ออกมาก็เดียวกัน
ใช่ ใช่
ครับผม
ไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือไอตัวรุ่นใหม่ๆ มันไม่คุ้มก็ไม่รู้นะครับ
ไม่คุ้ม
แต่ feeling เหมือนกันเป๊ะ
<laughs> ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกคุณเลยว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันดูแต่ซีรีส์คุณไม่ต้องไปซื้อ 13 14 ก็ได้ <laughs> คุณมาซื้อ 12 นี่แหละ <laughs> ประหยัดเงินด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าเกิดจะซื้อไปใช้นะผมจะแนะนำให้คุณใช้งานน้องเขาเป็น
ครับ ครับ
4G Wi-Fi ใช่
ดีกว่า
ด้วยความที่ว่าตัวน้องเขาเนี่ยครับเป็น iPhone รุ่นแรกที่มาพร้อมกับ 5G โมเด็ม 5G ของเขาเนี่ยเป็นโมเด็ม 5G ที่เก่ามากอะไรที่เป็นครั้งแรกอะคุณ
แบบ อืมใช่ใช่
มันเป็นปกติของ iPhone อยู่แล้วครับอะไรที่เป็นครั้งแรกก็มักจะมี
ครับผม
defect
เหมือนออกมาเช็ค feedback เฉย
นะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับถ้าเปิด
ๆครับ
5G เล่นในระหว่างวันเนี่ยแบตเตอรี่อาจจะอยู่ได้ไม่ครบวัน
ปริมปริม
ปริมวันคือเอาจริงๆนะผมไปลองใช้งานมาแล้วประมาณสัปดาห์หนึ่งครับก่อนที่จะมาที่เนี่ยผมรู้สึกว่าวันหนึ่งอะถ้าเปิด 5G อะไม่พอ
ไม่พอ
แต่เปิดเป็น 4G ปุ๊บอะครับอึดไม่ต่างจาก 13 หรือ 14 เลยนะครับเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยมี iPhone 14 อยู่ 3 เครื่อง
อืม
กูรวยมาก 14 อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ 14 Pro Max นะ
ครับ
14 อย่างเดียวมีอยู่ 3 เครื่อง อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะแชร์กันเรื่องของตัวเคสฟิล์ม
อ๋อครับ
เคสฟิล์มของ iPhone 12 เนี่ยนะครับหาซื้อง่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมบอกไว้ก่อนว่า สมมติว่าคุณซื้อเคสแพงๆ อย่างเช่น UAG หรือว่าพวก Rhino Shield หรือจะเป็นเคสเมดมาครับ คุณซื้อของ 12 มาแล้วคุณซื้อ 14 มาทีหลังมันใช้ร่วมกันไม่ได้
อ้าว
ตำแหน่งของเลนส์กล้องอะครับบ่ารองเลนส์เนี่ยมันจะคนละไซส์กัน
อ๋อ
แต่คือตัวมันใส่เข้าไปได้นะ
อ๋อ
แต่บ่ารองเลนส์เนี่ยคนละไซส์กัน
body เท่ากัน
ใช่ ดังนั้นเรามาระวังนะครับ ถ้าไปซื้อเคสมาใส่ก็ต้องเอา
ครับ
12 ให้มันเป๊ะๆเลย
ตรงรุ่น
มันจะตรงรุ่นกว่า อีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าตัว iPhone 12 อ่ะเป็น gen แรกที่มี MagSafe เขาเรียกว่าไม่ใช่มี MagSafe สิคือมันรองรับ MagSafe อ่ะ
QI อืม
พวก MagSafe gen แรกๆเลยที่มันมีมาให้ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้งาน MagSafe เช่น power bank ที่เป็น MagSafe อ่ะ
มองไหน
ถ้าเกิดว่าคุณมี power bank ที่เป็น MagSafe อะครับหรือว่ามีเคสที่เป็น
ครับ
MagSafe อะคุณสามารถจะแปะ ปุ๊บเข้าไป
ปั๊บ
อันนี้ 14 Pro Max นะ แปะปุ๊บก็จะขึ้นชาร์จ
อืม
อ่ะให้ดูเห็นไหมบางทีเราใช้งานไม่พอวันหนึ่งเนี่ยครับคุณก็สามารถที่จะไปซื้ออุปกรณ์เสริมที่เป็น MagSafe พวกนี้มาใช้งานได้ iPhone 12 เองก็รองรับเช่นเดียวกันครับ นี่คือจุดเด่นของมันนะครับ ที่ทำให้ iPhone รุ่นเก่าๆ กว่านี้ รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มค่า เพราะว่าอุปกรณ์เสริมที่เป็น MagSafe เนี่ยมันมีให้เราได้เล่นกันเยอะ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า iPhone 12 อ่ะคุ้มเพราะมันสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ MagSafe ของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ ของ Apple ได้เช่นอย่าง 14 Pro Max อย่างเงี้ยตัวนี้คือทำมาเพื่อ
ก็ได้
14 Pro Max นะแต่ผมเอามาใช้กับ
ครับ
12 ได้ อันนี้คือจุดแข็งของมันนะครับ ตัว Wireless Charge ก็มีให้ใช้นะครับ
ครับ
Wi-Fi 6 ก็มีให้ใช้ 5G ก็มีให้ใช้ Bluetooth Gen ใหม่ก็มีให้ใช้
ครบเลยนี่หว่า
ตัวชิปความปลอดภัย gen ใหม่ของ iPhone ก็มีให้ใช้
ครับ
นะครับ เวลาคุณทำมือถือหาย คุณก็สามารถที่จะค้นหาได้แม้ว่ามันจะปิดเครื่องอยู่
เฮ้ย
ซึ่งมันจะรองรับเฉพาะ iPhone รุ่นใหม่ๆเท่านั้นคือทุกอย่างที่
ครับ
iPhone รุ่นใหม่ๆมีน้องเขามีหมด นั่นคือจุดแข็งของมันเลย ในแง่หนึ่ง iPhone รุ่นใหม่ๆแม่งไม่ได้เติมอะไรมาใหม่เลย
แค่
<laughs> แต่ว่าการใช้งานทั่วไปครับมันครอบคลุมหมดเลยนะเว้ย ฟีเจอร์การกันน้ำกันฝุ่นมันก็โหด IP68
68เลยเหรอ
ใช่ 6 เมตร 30 นาที เหมือนกันเลยกับ iPhone รุ่นปัจจุบัน สิ่งสำคัญที่สุดเลยตอนนี้คือตัวราคาของมัน
ถูกมาก
ใช่ 15,000ครับ เริ่มต้นในความจุ 64 นะ ก็
มือสองนะ
นะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะ happy กันหรือเปล่า แต่สำหรับผมการใช้งานทั่วๆไปโคตรคุ้ม อ่ะทีนี้ในฝั่งของการเล่นเกมหน่อยนึงดีกว่า
เล่นเกมก่อน จริงๆเล่นเกมก็ลื่นอยู่แล้ว
ครับ
พูดอย่างนี้ทุกคลิปเลยเดี๋ยวผมเจาะให้ฟังกันแบบแต่ละเกมดีกว่าว่าเล่นเป็นไงบ้างนะครับเพราะว่าเกมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไปเล่นเกมเก่าๆซะมากกว่าถ้าเป็นเกมเก่าๆเนี่ยช่วงที่ผม test ตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณตั้มจำได้นะครับมันเป็นเวอร์ชัน iOS ที่เป็น bug อยู่แล้วเวลาเราเล่นเกม
ครับ
rov แล้ว frame rate มันจะ drop แล้วมันก็จะ
drop ยาวเลย
drop ยาวไปเลยแต่ว่าตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดคุณเอาไปเล่นเกม
40 ครับ
rov ในกราฟิกที่เป็นสูงมากปรับ 60 เฟรมเปิดโหมด soft light เล่นได้ลื่นมากๆนะครับคือตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็ที่ผมแนะนำเลยคือแนะนำว่าให้ปรับความสว่างหน้าจอเนี่ยอยู่สักประมาณสัก 70% ดีกว่าเวลาใช้พลังงานเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้พลังงานเยอะขนาดนั้นแล้วก็เวลาคุณเปิดแสงหน้าจอเต็มเนี่ยมันจะทำให้ตัวเครื่องร้อนเร็วแสงมันก็จะ drop สุดท้ายแล้วแสงมันก็ drop อยู่ดี
ดังนั้นเปิดสักครึ่งหนึ่งพอ
ให้มันรู้สึกแบบยังมองรายละเอียดชัดอยู่ดีกว่า
อันนี้ครับผมกับแบงค์เคยลงคลิป iPhone 12 ไปเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว
ใช่ใช่
ในช่องแบงค์เกมจ๋าที่แบงค์เกมจ๋าทดสอบเกมแล้วก็มีคนมาบ่นเรื่องความร้อนที่มัน drop ไปเนี่ยเยอะมาก
ใช่ครับ
แต่เวอร์ชัน iOS ปัจจุบันนะครับ 16.2 คือ Gen iPhone 12 ครับ อัปเดต iOS 16 มาเนี่ย เหมือนแสงสว่างหน้าจอจะ drop ช้าลงกว่าเดิมเยอะมาก
ช้าช้ามาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเกม RoV ถามมอสมาเมื่อเช้านะครับ มอสก็บอกว่า เฮ้ยพี่ผมเล่น RoV ได้วันหนึ่งเนี่ยประมาณ 5 ตาเลยนะแล้วถามว่าแสง
ก็เป็นชั่วโมงอ่ะ5ตา
drop ไหมมอสก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย drop แล้วพี่คือ
อืม
2 อย่าง 1 คนมันปรับตัวเข้าหามือถือรู้แล้วว่าเปิดแสงสว่างหน้าจอมากเดี๋ยวแม่ง
ครับ
drop งั้นกูปรับให้มันสักครึ่งนึงมันก็จะไม่ drop แบตอึดขึ้น frame rate ไม่ร่วงแล้ว รู้ว่าตอนนี้ใคร frame rate ร่วง
ใคร
14 Pro Max
14
14 Pro Max frame rate ร่วงกูอย่างงงไอ้เหี้ยแต่12
<laughs> โอ้
frame rate เกาะกลายว่าเมื่อก่อน 12 bug
ตอนนี้
14 Pro Max bug
<laughs> ก็นั่นแหละตอนนี้ RoV คือเล่นได้ดีมากแล้วนะครับไปที่ทุย
ครับ มึงทุยใส่หน้ากูทำไมเนี่ยเงาไอ้กู
ไปกันที่เกมต่อไปครับ PUBG Mobile เกมนี้เนี่ยก็ปรับเป็น
เกมอะไรครับ
HDR HD แล้วก็ frame rate สูงสุด แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นแล้วรู้สึกว่าอยาก save มันให้ได้นานที่สุดก็เลยปรับกราฟิกให้ต่ำไว้ก่อนแล้วก็
แต่ว่า frame rate ก็ยังสูงสุดอยู่
ใช่ครับ จริงๆ หลายคนถามผมเนี่ยในช่องว่าพี่โอ้โหโทรศัพท์พี่แรงขนาดนี้ทำไมพี่ไม่ปรับเป็น HDR HD แล้วก็เล่นเลย
คืออย่าง PUBG อะครับเอาต่อให้ผมมี 14 Pro Max นะ
ครับ
กูก็จะปรับกราฟิกต่ำแล้วก็เปิด frame rate สูงสุดอยู่ดี
แล้วเขาได้90ด้วยไง
สาเหตุที่ต้องปรับแบบนี้ครับเพราะว่าเวลาเราอยู่ในจังหวะวงสุดท้ายแล้วเราปรับกราฟิกสูงๆอ่ะมึงจะหาตัวศัตรูมึงไม่เจอเพราะว่าหญ้ามึงอ่ะ
ครับ ใช่
<laughs> หญ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยกูหลอนหมดเลย
แล้วก็อีกอย่างคือปรับสูงเนี่ยกราฟิกมันยิ่งหนักแบตเตอรี่ยิ่งลดเยอะ
พอลดปุ๊บร้อนพอร้อนเสร็จปุ๊บ
ร้อนอีก
frame rate drop ดังนั้นคุณก็ปรับกราฟิกให้มันต่ำสิคือกราฟิกต่ำในการเล่นแบบจริงจังอะครับมันดีกว่าภาพสวยคือเกม
มันมาครบ ใช่
FPS เนี่ยมึงไม่มีเวลามาเสพภาพขนาดนั้นหรอก <laughs> จริงๆอ่ะแล้วเป็นไงถ้าเกิดว่าเล่นแบบที่แบบพวกเราเล่นกัน
ใช่ครับ ลื่น ลื่นนะจริงๆแล้วก็ภาพ smooth ด้วยคือ frame rate ก็นิ่งเลยไม่มีแกว่งไม่มีอะไรที่ผมรู้สึกได้ในตอนที่เล่นนะภาพ smooth เล่นง่ายหน้าจอสว่างเสียงแยกซ้ายแยกขวาได้ชัดที่ชอบที่สุดในตัวเกม PUBG นะ gyroscope
โอ้นิ่งกริบเลย
นิ่งไม่หน่วงไม่ delay เวลาคุมปืนกับ gyroscope เนี่ยคือแบบ the best อะ
อันนี้ผมเสริมให้นิดนึงนะก่อนที่มาทำรีวิวเนี่ยผมเองได้ลองเล่น PUBG Mobile แบบปรับกราฟิกแบบ HDR HD frame rate สูงสุดเล่นมันลื่นครับมันลื่นแค่ประมาณแบบ10
<laughs> ครับ
นาทีวงที่2อะ lag ยับเลยนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อไปเล่น
ใช่
PUBG นะมันจะไม่เหมือนกับพวกรุ่นใหม่ๆอย่าง14หรือว่าพวก13หรืออะไรอย่างนี้พวกนี้ชิปมันใหม่แรมมันเยอะตัวนี้แรมมัน4 storage มันก็64 CPU ก็เป็น A14 ไอ้เหี้ยชอบ4อยาก 4โทรมาเฮ้ย
เออ เออ
นั่นแหละครับก็รู้สึกว่าถ้าจะซื้อไปเล่น PUBG Mobile นะครับหรือว่าเกมที่มันค่อนข้างสูงมากๆแล้วเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ปรับกราฟิกกลางหรือต่ำเนี่ยจะดีกว่าก็เอาเป็นว่า PUBG ครับเล่นได้ลื่น
เล่นได้ลื่นเลย
แล้วลื่นกว่าสมัยตอนที่มันออกมาแรกๆด้วยถ้าเทียบกับ iOS 15 ประมาณ 15.3 15.4 ที่เราเล่นกันอยู่ดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับผมบอกเลยแล้วก็มาแยกกับ 14 Pro Max กูแทน
แล้วก็มันไม่สามารถปรับเป็น90ได้นะครับนี่แจ้งไว้ก่อนด้วยหน้าจอด้วยแล้วก็ตัว
ครับ
CPU ด้วยครับผม
สำหรับผมนะถ้าเป็น PUBG หรือว่า RoV เนี่ยผมว่า 12 คุ้มมากๆเพราะอะไรรู้ป่ะ1ละถ้าเทียบกับ 11 นะครับจอสวยกว่า
จอใหม่ใช่
ทัชดีกว่าความสว่างสูงกว่าแบตเตอรี่ลดน้อยกว่าด้วยถ้าเราเทียบกับ
ครับ
13 14 ยิ่งคุ้มก็ไปอีก
เพราะว่ามันเหมือนกันเลย
ใช่ setting แม่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่ากันเป็นหมื่นถ้าเกิดว่าจะซื้อไปเล่น
ครับ
RoV กับ PUBG
ครับ
สำหรับแบงค์แล้ว
คุ้ม
ทีนี้ถ้าเป็นเกมระดับสูงเช่น Genshin อย่างเงี้ย Apex อย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นพวก
ครับผม
Dead by หรือจะเป็นพวก Asphalt 9 แบงค์รู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ส่วนตัวนะครับในชิปที่เป็น Apple A14 จากที่เราลองเล่นในเกมระดับสูงอย่างพวก Dead by Genshin Asphalt พวกนี้มา ส่วนตัวผมสำหรับเกม Asphalt เนี่ยมันทำได้ดีเลยภาพรายละเอียดสีสันหน้าจอสมจริง
ครับ
ฉากที่มัน render ลื่น
Kill cam ก็ไม่ค่อยกระตุกนะ
ใช่ครับ ไม่กระตุกเลย แล้วก็เสียงเขาเนี่ยให้ความรู้สึกแบบสมจริงมาก ๆ ที่ผมชอบอีกอย่างคือ gyroscope นิ่งมาก คือแบบให้ความรู้สึกแบบเราขับรถจริงๆอ่ะเอียงซ้ายเอียงขวาได้อิสระมากครับผม จบแล้วสำหรับเกม Asphalt 9 เกมต่อไปเป็น Genshin เลยเพราะว่าตัว
ครับ
Apex เนี่ยผมยังเหมือนยังไม่เคยได้ลองเล่นใน 12 Genshin Impact นะครับ แนะนำว่าปรับกราฟิกเป็นค่าที่เขากำหนดมาให้หรือว่าเป็นค่าเริ่มต้นเขาดีกว่า
ครับ แล้วว่า recommend มา
ใช่ครับเพราะว่าเคยลองแบบแกล้งน้องแล้วปรับสูงสุดภาพสวยมาก
อ่าฮะ
แต่ว่ามันก็เริ่มกระตุกตั้งแต่ช่วง
อ่า
2-3 นาทีแรกแล้วแต่ว่าพอหลังจากช่วง
อืม
5 นาทีเป็นต้นไป มันจะกระตุกหนักขึ้น แล้วก็แสงหน้าจอก็จะ drop ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าปรับกราฟิกให้เป็นค่าเริ่มต้นอย่างที่ผมไปลองเนี่ยมันอยู่สักประมาณสัก
ครับ อืม
20 นาทีกว่าที่แสงมันจะ drop
ครับ
แล้วก็ความกระตุกเนี่ยมันก็น้อยลงกว่าเดิม ถือว่าทำได้ดี
จริงๆแล้วตัวเกมระดับสูงหลายๆเกมที่ผมไปลองเล่นมาใน iPhone 12 นะเวลาตอนที่เราไปทดสอบมาผมรู้สึกว่ายิ่งไปเล่นเกมใหญ่ๆอ่ะยิ่งร้อนง่ายอย่างเช่น Genshin หรือจะเป็น Asphalt Apex Dead by พวกนี้ครับมันจะร้อนไวเป็นพิเศษ
เพราะเกมพวกนี้มันกินทั้ง CPU แล้วก็ GPU ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ GPU ก็ไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ๆเนาะ
ใช่ อืม
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าคุณมีไลฟ์สไตล์ที่เล่นเกมนานๆเล่นเกมกลางแจ้งบ่อยๆหรือเล่นเกมกับภาพกราฟิกระดับสูงเวอร์ๆผมจะแนะนำให้คุณซื้อ accessory ไป 2 อย่าง
ครับ
1 ก็คือ power bank 2 ก็คือ
พัดลม
พัดลมเพื่อที่ว่า feeling ในการเล่นเกมของคุณเนี่ยจะได้ดีขึ้นต่อเนื่องยาวนานนะครับ
อืม
power bank เป็น power bank เล็กๆแบบนี้ก็ได้
ครับ
นะครับจะได้ไม่ต้องแบบเกะกะน้องเขาแล้วก็พยายามนะครับที่จะหา power bank ที่มันมี MagSafe แล้วก็มีหัวที่เป็น Type C มาให้ ผมรู้สึกว่า
เฮ้ย
power bank ที่มันเป็นแบบแก๊ง MagSafe แบบนี้ครับมันมีประโยชน์ 2 ทาง
ครับใช่
ทางหนึ่งคือสามารถที่จะชาร์จให้ iPhone อีกทางหนึ่งคือในระหว่างที่เรากำลังเล่นเกมอยู่ครับมันก็ยังสามารถ
ใช่ ส่งไฟเลี้ยงให้พัดลมด้วย
ให้กับพัดลมได้ซึ่งไม่จำเป็นนะครับว่าต้องไปซื้อยี่ห้อ ZMI ยี่ห้อไหนก็ได้คุณลองไปหาดูในท้องตลาดแต่ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจหา
ครับ ครับ
ZMI
อืม
นะครับจบสั้นๆอันนี้ไม่ได้ช่วยเขาขาย
ใช่ ครับ
นะครับแต่ว่ามันดีจริงแล้วก็ผมใช้ solution เนี้ยในการเล่นเกมอยู่ที่บ้านโอเคอันนี้คือเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาแบบโง่ๆอย่างพวกเรา
เกมครับ เฮ้ย แต่มันช่วยได้จริง
หัวข้อสุดท้าย
ครับผม
เรื่องของกล้องของ iPhone 12 เนี่ยถ้าเราเทียบกับปัจจุบันนี้นะทั้งกล้องหน้ากล้องหลังใกล้เคียงกับ 13 แล้วก็ 14 มากๆผมให้ความห่างเลยนะทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งของ
อืม
iPhone 12 แล้วก็ iPhone 14 ต่างกันอยู่ที่ประมาณสัก 20% อย่างเช่นเลนส์ Ultra Wide อ่ะห่างกัน 5% หรือเลนส์หลักอย่างเงี้ยครับห่างกันไม่เยอะเลยถ้าเกิดว่าไลฟ์สไตล์คุณนะไม่ได้เที่ยวกลางคืนเลยนะความห่างผมไม่ถึง 10 นี่คือสรุปสั้นๆในเรื่องของ part กล้องแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะฟังรายละเอียดของกล้องแบบละเอียดไปดูได้ในคลิปที่ผมรีวิวกล้อง iPhone 12 13 14 ในนั้นละเอียดสัตว์เลยนะครับแนะนำให้ดูเพราะว่าผมทำ blind test ตอนต้นคลิปไป
ใช่
ให้ดูรูป3รูปอย่าว่าแต่คนดูทายเลยครับ
ผม ใช่
กูเนี่ยเป็นคนทำภาพด้วยซ้ำอ่ะกูยังไม่รู้เลย <laughs> คือผมอ่ะต้องเปิดเช็คเลขไฟล์ตลอดเวลาในระหว่างทำเพราะไม่เหมือนกันมากครับนั้นความคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งของ
ใช่ อืม ใช่ครับ
iPhone 12 คือเรื่องของกล้อง เพราะว่าต่อให้คุณเพิ่มเงินไปซื้อ iPhone 14 เทียบกับ iPhone 12 แล้วเนี่ยความห่างคือน้อยมาก แต่ iPhone 11 มาเป็น iPhone 12 อ่ะต่างค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ iPhone เนี่ยถ้าเราไปเทียบกับสมาร์ทโฟน Android เนาะแน่นอนครับว่าความละเอียด 12 ล้านมันจะไปสู้ 108 ล้านไม่ได้หรอกแต่เวลาที่คุณเอาไปถ่ายย้อนแสงเอาไปถ่ายแบบเปิดไฟแฟลชแบบดาราฮอลลีวูดที่เขาลง IG กันเนี่ย iPhone แดกหมด จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งก็คือวิดีโอทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยวิดีโอแม่งดีสัตว์กันสั่นดี frame rate ดี คุณภาพ 4K 60 ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังไม่ต้องมาลุ้นเหมือน Android นะครับ Android เนี่ยบางทีตัวละ
อืม
2-3 หมื่นเนี่ยกล้องหน้ายัง Full HD 30 อยู่เลย
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ 4K เอาไปใช้ไลฟ์ก็ดี ถ่ายคอนเทนต์ก็ดี ตัดต่อในเครื่องก็ดี หรือไปทำต่อระบบที่มันเป็นแบบโปรแกรมอย่าง Final Cut โปรแกรมอย่าง DaVinci โปรแกรมอย่าง Premiere Pro อย่างเงี้ยครับนะครับก็สามารถทำงานกับมันได้หมดเลยนะครับนี่คือจุดแข็งของมันนะ
ก็ดี ครับ
ถ้าให้คะแนนสำหรับกล้องเนี่ยผมว่ามันคุ้มมากๆ ควรค่าที่จะซื้อไปใช้สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แต่ว่าตัวเครื่องความจุเริ่มต้นของเขาเนี่ยเป็นแค่ 64 ถ้าจะซื้อไปถ่ายวิดีโอก็เพิ่มเงินไปเอาตัว 128 หรือ 256 จะดีกว่า
ครับ
นะครับเอาเป็นว่าถ้าไป 256 เนี่ยไม่ค่อยคุ้ม
มันจะไปเจอกับรุ่นอื่นละ
มันจะไปเจอกับตัวโปรละเอาเป็นว่าผมแนะนำให้ซื้อแค่
ครับผม
128 ก็พอ คุ้มทั้งเรื่องของการใช้งานที่ไม่ต้องอึดอัด คุ้มทั้งในเรื่องของการมี storage ไว้เก็บรูปกับวิดีโอมากขึ้น แล้วก็สามารถใช้งานในอนาคตได้ยาวๆเลยนะครับจนกว่าลุงตู่
ใช่
สุดท้ายอยากจะแถมให้ก็คือเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็ตัว fast charge ของมัน ในกล่องของ iPhone 12 เนี่ยนะครับไม่แถมหัวชาร์จไม่แถมหูฟัง
หัวชาร์จ ครับ
ไม่แถมเคส ไม่แถมฟิล์ม 4 อย่างนี้คือ 4 อย่างที่คุณจะต้องไปซื้อเพิ่ม ผมแนะนำอย่างนี้ว่าหัวชาร์จเนี่ยกับสายชาร์จนะ สายชาร์จมันให้มา แต่ว่าซื้อที่มันเป็นเซตใน Lazada ใน Shopee อ่ะคุ้มนะครับ
ครับ
กูขายของให้ลูกค้าอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเฮ้ยมาทุกคลิป
เฮ้ย
แต่คือใช้อยู่ทุกวันน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อพวกแก๊ง ZMI เนี่ยหนึ่งละ พวกนี้เขาจะไปซื้อ license แท้ๆ จาก Apple มาเขาเรียกว่ามาตรฐาน MFI พวกนี้เสียบชาร์จ อุปกรณ์ไม่ detect ไม่ได้แจ้งว่านี่คือสายปลอม หัวชาร์จของ Apple เนี่ยมันขึ้นราคาด้วยนะ
โอ้ขึ้นอีกแล้วเหรอ
790 บาท
ค่าเงินมันขึ้นอีกแล้วเหรอวะ
ค่าเงินลงแล้วไม่ได้ลดราคาตามด้วยประเด็น
เขา fix ขึ้นข้างบนสุด
690 บาทเนี่ยได้แค่หัว
ครับ
หรือแง่หนึ่งก็คือมันไม่มีหูฟังมาให้ในกล่องก็อาจจะซื้อหูฟังที่เป็น third party ก็ได้หรือจะใช้ของ
อืม
Apple ก็ดี
ครับ
นะครับคือไม่ว่าคุณจะซื้อหูฟังยี่ห้อไหนครับเอามาใช้กับ iPhone ก็ไม่ delay จะซื้อมาเล่นเกมจะฟังเพลงจะดูหนังไม่ delay เลยเคสฟิล์มหาง่ายนะครับแล้วก็เคสฟิล์มเนี่ยผมจะแนะนำให้ซื้อของดีๆเพราะว่าราคาเครื่องมันแพง
ครับ
คุณเจียดเงินมาเนี่ยหลักการของผมนะในการซื้อเคสซื้อฟิล์มคือ 10% ของราคาเครื่อง
อืม
ถ้าคุณซื้อมา 15,000 สมมติมือ 2 คุณเตรียมเงินไว้ 1,500 สำหรับเด็กสำหรับเคสฟิล์ม
ครับ ครับ
นะครับเคสอาจจะ500ฟิล์มอาจจะ1,000ก็ได้แล้วแต่นะครับผมว่ามันคุ้ม
ครับ
ในการที่เราจะลงทุนไปกับมันเพราะว่า iPhone เวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยมันอยู่กับเรายาวนะครับ
ใช่
Wi-Fi กับ 5G หน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะอยากจะให้ดู
ครับ
speed Wi-Fi กับ speed 5G นิดหนึ่งคือผมไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับตัว speed Wi-Fi กับ speed 5G มันเท่าไหร่นะครับอันนี้คือ
อืม
test ไว้ประมาณ 2 เดือนที่แล้ว ตอนนั้นกูอยากจะทำรีวิวไงแต่กูขี้เกียจตัว speed 5G ที่เราไปทดสอบมาครับแบงค์ล่าสุดเลยนะวิ่งอยู่ที่ประมาณ
ครับ
700 กว่า คุณอย่าลืมนะครับว่านี่คือชิป Snapdragon X55
ที่มันเก่ามาก
แต่ iPhone คือ iPhone ครับ
ใช่
ชิปเก่าแค่ไหน เซ็นเซอร์กล้องเก่าแค่ไหน แม่งจูนจนดีอ่ะนี่คือความเจ๋งของ
สุดยอด
Apple นะครับ ฮาร์ดแวร์มายังไงไม่รู้ ทีมวิศวกรจูนได้หมด แล้วคุณดู speed ที่คุณได้
โอ้โห
เผลอๆสมาร์ทโฟน Android ที่แบบใช้ชิปตัวใหม่ๆอายอ่ะกูบอกเลย จริงแต่ในแง่ของความเสถียร
ยังไม่ได้เท่านี้อะ
<laughs> อันนี้ก็ตามสภาพการไป
<laughs>
ก็มีอาการแบบดึงแบตเยอะเป็นพิเศษน้องไม่ค่อยเก่งในเรื่องของตัวการหาสัญญาณ 5G
ครับ
แล้วก็การประหยัดพลังงาน ส่วน Wi-Fi ครับ ให้มาเป็น Wi-Fi 6 Generation ใหม่แล้วนะครับ speed Wi-Fi สูงสุดที่ผมวัดได้อยู่ที่ประมาณ
ครับ
700-800 เหมือนกัน นี่ Wi-Fi 700 กว่า 600 กว่า น้องก็เอาอยู่ ถ้าเกิดคุณมีเน็ต1,000 เมกที่บ้าน คุณจะอัปโหลดงานให้หัวหน้า คุณก็สามารถทำงานได้แบบสบายๆ นี่คือจุดหนึ่งที่ แม้ว่าน้องจะออกมาแล้ว 3 ปี
2 ปี 3
จะเข้าปีที่ 4 แล้วด้วย ความเร็ว speed Wi-Fi ความเร็ว speed 5G น้องก็ยังถือว่าเกาะกลุ่มกับสมาร์ทโฟนในปัจจุบันได้แบบไม่อายใคร
แล้วก็ยังคงใช้งานตัวเครื่องได้อีกประมาณสัก 3-4 ปี
ผมว่าได้
อย่างสบาย
ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อ iPhone 12 ไปแล้วนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะปิด 5G มันยังไง หรือเปิด
อืม
5G มันยังไงในการที่แบบจะประหยัดแบตมาที่ตั้งค่า เลื่อนลงมาหาคำว่า cellular กดเข้าไปนะครับ เจอกับคำว่าตัวเลือกข้อมูล cellular หาคำว่าเสียงและข้อมูล มันจะมี 5G ตลอด 5G อัตโนมัติ แล้วก็ 4G ผมแนะนำนะ ถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆ เช่น 13 14 คุณเปิด 5G ตลอดหรือ 5G อัตโนมัติก็ได้ แต่ถ้าเป็น iPhone 12 ผมแนะนำให้คุณเปิดแค่ 4G โอเค
4G
นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานน้องเขาให้มีความสุขที่สุดแล้วกัน
อืม
นะครับ หมดละ นี่คือการรีวิว iPhone 12ในปี
ครับ
2023 นะครับ
23
ก็ต้นปีเปิดมาถ้าอยากซื้อซื้อได้เลย ราคาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีนึงดีกว่านะครับ ราคาเนี่ยผมไปทำ research มาใน Marketplace ความจุ 64 กิก
เท่าไหร่ครับ
14,000 ถึง 15,000 ความจุ
ครับผม
128 15,000 ถึง 16,000 ผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้
คุ้ม
คุ้มมาก และความจุ 256 กิก อันเนี้ยหายากเพราะว่าคนที่จะซื้อ
ครับ
iPhone 12 ความจุ 256 ส่วนใหญ่ต้องขยับไปเป็น Pro แล้ว ก็จะอยู่ที่ประมาณ 18,000 19,000 ซึ่งไม่คุ้ม เพราะว่ามันจะไปชนกับมือหนึ่ง มันจะไปชนกับ 12 Pro ราคามือหนึ่งครับแบงค์ ตอนนี้หน้าเว็บ Apple ยังมีขายนะ เผื่อใครอยากซื้อมือหนึ่ง ซึ่งมือหนึ่งจะอยู่ที่ 24,900 26,900 และ 30,900 คุ้มไม่คุ้มอันนี้แล้วแต่คุณจะมองแล้ว
ครับผม
แล้วก็ถ้าซื้อมือสองนะ บางเครื่องยังมีประกันอยู่ ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าเวลาซื้อนะ ให้ดูล็อตที่มันใหม่ที่สุด เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยเครื่องยังผลิตอยู่ หลาย ๆ เครื่องเลยครับ ยังมีประกันอยู่ถึงปัจจุบัน ถ้าเครื่องปี 2022 ขายแพงกว่าสัก 500 ก็ซื้อตัวใหม่เถอะ โดยภาพรวมของ iPhone 12 ในปี
ครับ
2023 นะครับ อยากดูอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์มา อยากดูการทดสอบเกมเพิ่มเติมก็เดี๋ยวให้แบงค์ทำให้
ได้ครับ
หรือว่าอยากจะดูการทดสอบกล้องแบบละเอียด ซึ่งผมทำไว้แล้วนะครับในช่อง
อืม
Tump Yung ก็สามารถไปดูได้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้
พยายามไปดูนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะละเอียดเลยจริงๆครับ
ครับ แล้วก็ราคามันสูงด้วย อุปกรณ์ accessory เสริมที่เราแนะนำก็ตามนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ละกันด้านข้างนะครับเผื่อแบบคุณอยากจะไปซื้อสปอนเซอร์เก่าๆเรา
อืม
แต่ว่าปีนี้ไม่รู้เขาเข้าหรือเปล่า
ครับผม
ก็ถ้าไม่เข้าก็เรียบร้อยพวกมึง
พอแล้วครับ
เข้าด้วย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีจุ๊บปี Happy New Year จ้ะ
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับพี่
Happy New Year ครับแล้วก็สวัสดีวันเด็กด้วยครับแล้วก็สวัสดีวันตรุษจีนด้วยครับอีกนี้ก็สวัสดีวันสงกรานต์ครับผม คลิปนี้ลงซักล็อตแหละครับ